เอ่อจอร์จโจนโอเคพร้อมนะ
พร้อม Let's go
เอาชิบหาย
กระพริบตาบ้างก็ได้นะ
แป๊บ
The owner left us a key. It's ready on the desk for you.
จอร์จโจ
ไป
Let's go bro.
นส์
เฮ้ยเอากุญแจ
ผมพร้อมจะตรวจโควิดแล้ว
อ่ะเปิดเปิดรายการก่อนเปิดรายการก่อนวันนี้เรามาอยู่ที่ไหน
โอเคครับ สวัสดีครับ <coughs> แป๊บนึง <coughs> เอาใหม่ใหม่ retake สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้าน ชื่ออะไรนะคนเนี้ย
จอร์จโจน
จอร์จโจน
เราเราอยู่กันที่บ้านของคุณ จอร์จโจนส์นะครับ
เฮ้ยนี่มันบ้านหลังใหม่นี่นะ
ซึ่งเป็นบ้านที่ขนานนามกันว่ามีพลังงานบางอย่างอาศัยอยู่ ใครที่เข้ามาเยือน
เฮ้ย พี่
ณบ้านหลังนี้
อย่าปีน
ก็จะพบกับประสบการณ์ขนหัวลุกกันเป็นจำนวนมาก และวันนี้เราอยู่กับคุณ
เออใครถือไฟฉายอะเปิดไล่เปิดไฟ
เราอยู่กับคุณเจนยานทิพย์และคุณริวจิตสัมผัสนะครับ ส่วนผมพิธีกรรายการ คุณคุณริว คุณริว คุณริวครับ
ครับผมว่าไงครับ
คุณคุณคุณสัมผัสถึงพลังงานอะไรได้บ้างครับ
อ่าตอนนี้ผมยังสัมผัสอะไรไม่ได้ครับเฮ้ยใครใครนาฬิกาปลุกเฮียอะไรเนี่ย
เออ แล้วแล้วคุณแล้วคุณเจนล่ะครับ
ยังไม่ยังยังไม่เจอ
โอเคครับ ก็ตอนนี้คุณริวกับคุณเจน
ตอนนี้คุณหิวไหมฮะ
กำลัง ผมผมก็หิวอยู่พอสมควร
เดี๋ยวผมจะต้มมาม่าให้
เพราะ ค่อนข้างเจ็บคอ
เฮ้ยมีคุกกี้ด้วย
จอร์จโจน
George Jones, where are you?
where are you
ตอนนี้นะครับ
จอร์จโจน where are you?
คุณเจนและคุณริวได้ล่าท้าผีโดยการ
Hello.
เรียกให้ คุณผี
Hello จอร์จโจน
คุณจอร์จโจนเนี่ยครับ
Where are you?
มาหาแล้ว ซึ่ง คุณจอร์จ
Are you here?
Show me something.
Show me something.
ซึ่งคุณจอร์จโจนเป็นฝรั่ง
Show us the sign.
ก็เลยต้องพูดภาษาฝรั่งฮะ
Hello.
ตอนนี้คุณเจนกำลังถือเครื่องวัดเลเวล พลังงานของผีนะฮะ โอเค
ตรงนั้นไม่มีใช่ปะ
เออไม่มีไปฝั่งนู้น
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้ขึ้นขึ้นสองขีด
ตอนนี้ตอนตอนนี้คุณริวสัมผัสถึงอะไรบางอย่างได้แล้วนะครับ
จริงเหรอ เฮ้ยขึ้นด้วยขึ้นด้วยห้องนี้ชัวร์
โอ
ชัวร์ชัวร์
้
ไฟปิดแล้วด้วยมันโชว์เราแล้วตอนเนี้ย
จอร์จโจน Hello
ตอนนี้ผม
แป๊บนึงนะ
ผมขนลุกพอสมควร
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงมันเหมือนแห่ๆว่ะ
ใช่ใช่ใช่แป๊บนึง Where
Where are you?
Hello George Jones.
Where are you?
Where are you เฮ้ยปิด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 
Show me something.
ปิดปิดอันนี้หน่อยดิปิดเอ่มอะไรนะ ไอเนี้ยไฟฉาย
ไฟฉายอ่ะ
โอเค
ไม่ไม่
Where are you Do you hear
Where are you, Josh Jones? I want to see you.
เฮ้ย เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่บิงตอบสองใช่ป่ะแป๊บนึง
I want to see you. Hello.
Where
ใช่ ผมมา ตอบสองใจเย็นใจเย็นผมมาตอบสอง
Where are you ตกใจ ไม่คือสองใช้เครื่องมือนี้อยู่ไง
อ๋อโอเคโอเค
Where are you?
Where are you
มืดจนมองไม่
How
How old are
เห็นอะ
are you
you?
<laughs> มองอะไรไม่ เห็น
How old are you?
How are you
Hello it's me.
พี่ปีอ๋อโอเคเอาใครใครเปิดไฟฉายเมื่อกี้
ผมผมผม
เออหาหาหาโต๊ะให้หน่อยหาโต๊ะ
โอเค ผมหาโต๊ะให้แล้วครับคุณเจน
โอเค
แต่ไอ้นี่หายไปแล้วว่ะสัญสัญญาณอะ
เอ๊ะ
Show me something in here.
Show me something in here.
ไฟเปิดไม่ได้แล้วใช่ไหม ได้ละ กลับมาได้ละ ปิดไว้ก่อน พี่ปีสมุดอยู่ข้างนอกใช่ปะ
ใช่ใช่ไม่ได้เอามา
โอเค เดี๋ยวนะ โอเค เดินออกมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดี๋ยวไปเอาสมุดนะ
ตอนนี้นะครับ เราก็มีคุณเจนและคุณริวแบก
เฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นขีดเฮ้ยมันติดไปติดดับดับดูดิ
เออ อะไรกัน
เออเออเห็นแล้ว
ตอน ตอนนี้คุณริวได้สัมผัสถึงพลังงานบางอย่างและไฟปิดปิดดำดับ น่าจะเป็นเพราะว่า
จอร์จจอร์จ hello show me something I want to see you จอร์จจอร์จ
หลอดไฟเก่า
hello
อุ้ย
พี่ พี่เจอตรงนี้เหรอเดี๋ยวหนูเข้าไปในห้องนี้
เฮ้ยผมได้ยินเสียงเท้าเว้ย
ว่ามันมันมันอยู่แถวเนี้ยมันอยู่แถวเนี้ยเอาวางไว้ตรงโต๊ะกินข้าวกันเลยนะ
เฮ้ยพี่ริวผมได้ยินเสียง
ได้ได้ได้
มันมีคน มันมีตรงเสียงเท้าจริงๆแถวเนี้ย
เสียงเท้าน้องสองครับบอก
แบบมันกระทืบแบบเหมือนแบบมีคนแบบ กระทืบเท้าอ่ะ
ปล่อยบิงไว้คนเดียวดีไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่าเลย เฮ้ย
Can you turn off the light?
Can you turn off the light?
นี่ผีหรือซิริเนี่ย เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันเดินตามผมว่ะ
Hello จอร์จจอน
เฮ้ยผมพูดจริงๆเนี่ย ผมรู้สึก
Where are you Where are you
ว่ามันเดินตามผม เหมือนแบบทุกครั้งที่แบบว่าพี่ปีกับสองเดินไปอ่ะ แบบไปไกลๆอ่ะ
พี่ออกมาจากห้อง
แล้วมันจะเหมือนมีเสียงเท้าตามหลังผมมาเว้ย นี่เรื่องจริงอะเนี่ย
เออ พี่ปีปิดไฟแล้วออกไปหน่อย หนูจะปล่อยให้มันเขียนหนังสือ
ย่อใส่ด้วย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้ยังอึดอ่ะ ไม่ค่อยปิดประตู
ผมบอกแล้วว่ามีว่ามีพลังงาน
เฮ้ยตรงนี้มีสองขีดมีสองขีดอยู่ตรงนี้ตรงหน้าตรงหน้าหน้าบันไดเนี่ย
เฮ้ยเฮียผมได้ยินเสียงหัวใจ ผมได้ยินเสียงหัวใจ อุ้ยคนลุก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 กลับขึ้นรถก่อน
บันไดอยู่
ไม่ใช่ เฮ้ยต้องขึ้นบันไดว่ะ ผมว่า
Where are you?
Where are you?
เฮ้ยหนูมีอันนี้อยู่
จอร์จจอร์จ hello hello
เฮ้ยผมได้ยินเสียงจากทางบันได จริงๆ
Can you hear me? Can you hear me?
You can show me something.
Where are you?
I want to see you. George Jones hello.
มันไม่ตอบ พี่เราต้องออกไปก่อนแป๊บนึง
Do
เราจะไปดู Ghost Orb ด้วยหนูอะ
Do you Do you vote for ประยุทธ์ใครเขาจับรีโมทกันอย่างงี้วะเนี่ย
ปิดประ
ที่น่ากลัวจัดเลยว่ะเอ้ยผมลืมใช้เทอร์โมมิเตอร์เลยว่ะสอง เอ้ยผมว่ามันอยู่ชั้นสองเว้ยเพราะทุกๆครั้งที่เดินผ่านชั้นแบบตรงข้างบนอ่ะมันจะแบบนี้เว้ย เฮ้ยทำไมผมติดอ่ะ เฮ้ยผมติด ผมติดติดจริง
เฮ้ยไฟติดดับดับว่ะ
ไหน
พี่ดูในกล้องเมื่อกี้
ก็ได้แล้ว
ห้องนี้เหรอ
เออ
มันจะเป็นจุดสีขาวเล็กๆลอยไปมาเว้ยถ้ามีวิญญาณอ่ะ
มามามา
เราเกลือไปโรยปะ
หนูว่ามันได้นะ
ผมว่ามันเดินตามหลังผมเว้ยเอาเกลือไปเหอะ
เอาไปดิ
ไม่ต้องไปคุยกับมันแล้วเดี๋ยวเราด่าแม่งเลยด่าแม่งให้แม่งสะเทือนไปเลย
Fuck you Come and fight me bro
Joe What the fuck fuck you get out
Get come come make me scary make me fear
This my house you can get out
I will burn this house man I will burn
My house It's burn house
Stupid ghost man you are stupid ghost
Stupid Josh Josh stupid
คือคือคือทำทุกทางแล้วอะแม่งไม่โผล่ออกมาให้กูเจอ
จะไปชั้นสองกันก็ได้นะ
มันคือเครื่องสแกนโควิดครับ <laughs> เฮ้ยไปชั้นสองกันเถอะเชื่อผม
เกลียดปะ
มามามาผมผมนำเองผมนำเองรอบนี้ผมผมเริ่มมี
Show me something Show me something Can you turn off the light
I
Can you turn off the light
I I can hear you man I can I can feel you I can feel you Can I touch you Can I touch
ไปดิไปขึ้นไปข้างบนชั้นสอง
Where are you John Jones
เออพี่ปีเปิดเปิดน้ำในซิงค์ดิ
John Josh George Jones
ไม่ dirty ว่ะ
This is uh, clean water man You can drink this and eat Who who the fuck is this woman in your bathroom um your maid
เอามาเนี่ยมันเอาตามมันตามมัน
ให้บีอยู่คนเดียวแล้วติดต่อกับมันไหม
<laughs> อย่าเลยจริงเชื่อผมดิ
ที่พลังงานอะไรเลยวะ
ให้ผมตายฟรีอ่ะนั่นแหละเฮ้ยหรือรอหรือมันต้องแยกกันจริงๆวะ
ใช่บางบางผีต้องแยกกันไม่อยู่ชั้นสองหรอกเพราะมันไม่ปิดไฟชั้นสอง
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองแยกออกมาแล้วกัน
พี่เราลองมาดูข้างล่างอีกรอบนึงอุ้ยตกใจ
หนูว่าแถวนั้นเว้ย
แถวตรงห้องที่เราไปตอนแรกพี่ว่า
ใช่
เออผมก็คิดงั้นเหมือนกันมันอยู่แถวนั้นแหละตรง
ไม่เขียนด้วย
เฮ้ยมีขวานอยู่ตรงนี้ด้วยอันนึงอ่ะเหี้ยขวานอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใครปิดปิดไฟวะ
สองสอง
ผมผมผม
ตกใจ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมผมใช้ thermo thermo
เออหาดิ
หาอยู่มัน
เฮ้ยโอ้โหตกใจไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมว่ามันกวนตีนเว้ยมันเล่นมือถือเว้ย
จอร์จโจน hello
เอ้าหาย โยนผิด
where are you
Come come I
Come to me my dear
I want to touch you man I want to feel you
ควรเลยไม่ใช่นะเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
ใครปิดไฟ
not me not me
เฮ้ย
Why you play with the light man It's stupid you
เฮ้ย
สองอยู่ไหนน้องสองอยู่ไหน
know
สองอยู่ตรงโถงอ่ะหน้าบันไดพี่อยู่ไหนกัน
Stupid girl Stupid girl George Jones I want to fight you I want to fight you
What You can one
One on one
one on one with me
Come on
พี่มันล็อกประตูนะรู้ปะ
ใช่เหรอ
อ๋อไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อกตกใจ
ใช่ถ้าแบบเมื่อกี้มันล็อกประตูนี่คือมันจะมาแล้วนะเฮ้ยเสียงแอดแอดออนแอดอะไรวะ
ออดแอดออดแอด
Show show me something. Show us a sign.
เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันมันตามหลังนะเว้ยแบบตามหลังอะตามหลังผมอะ
ต้องอยู่คนเดียวเปล่าเอาดี
เฮ้ยเดี๋ยวผม
หรือว่าว่าบ้านบ้านมันเล็กไปแล้วเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองแยกออกเองวะ
เฮ้ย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 พี่ได้ยินเสียงหัวใจเต้น
เฮ้ยผมเหมือนผมก็เคยได้ยิน
ตรงเนี้ยแถวเนี้ย
ตรงไหนตรงไหน เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดินไปเองส่องไฟฉายผมก็พอ
ตึกตึกอะ เดินลงไปเดินลงไป ผมเต็มกล้องแล้วผมเต็มกล้องแล้ว
ๆ Show me something George Jones Where are you?
George Jones hello get out of my house George Jones get out
หรือเรายังสำรวจไม่หมด นี่ห้องอะไรอ่ะ
ข้างนอก
เราไปดู sanity เราก่อนหรือเปล่าเนี่ยดีป่ะ
หนูเอากล้องออกมาจากห้องนั้นดีไหม
ก็ได้นะ
ผมผมไม่ได้กลัวเลยเนี่ย รอเล่นนะอย่าอย่าทิ้งผม
แรกๆมัน
เชื่อผมป่าว่ามันอยู่ มันต้องให้เราแยกกันเว้ยผมว่าเฮ้ยผมเจอห้องมีกระต่ายเฮ้ยมาห้องนอนมันหน่อยดิมาห้องนอนไอ้จอห์นโจนหน่อย
โอเคมาละ
นี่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 ผมว่ามันมันผมว่าเนี่ยแหละแถวเนี้ยแหละมันต้องมีปริศนาอะไรบางอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยมาจริงมาจริงไฟกระพริบ
นี่เห็นป่ะผมบอกแล้ว ผมผมสัมผัสได้ผมสัมผัสได้
เฮ้ยเสียงเดินเสียงเดิน
เออจริงว่ะ
มีเสียงเดินมีเสียงเดิน
ไม่มีใครเดินอ่ะ แล้วกูก็แตกก่อน
เฮ้ยถือถือครูซิ crucifix ไว้เลยนะ อันที่แกถืออยู่ใครเออพี่ปีส่องไฟฉายให้หนูหน่อยดิ
พี่มีไฟฉายหรือเปล่าเอ้ยพี่มีไฟ flashlight หรือเปล่า
พี่ปีหนูจะวางกล้อง ใครก็ได้ชี้ไปที่เตียงหน่อย
ไป
ผมชี้อยู่ผมชี้อยู่ที่เตียง ผมว่าไอ้กระต่ายเนี่ยแหละ คือ ที่สิงสถิต ของจอช
Hello John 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 Hello
Show me something.
Show me your sign Show sign me
มากับบิงไม่เจออากาศหนาวเลย
เธอมากับฝน สวยตรงที่เดินตากฝน
จะตายเพราะตรงนี้นะ
<laughs> เชื่อผมว่าแม่งน่ากลัวเกินเกมเฮียเนี่ย เฮ้ย
อะไรอะไร
ตกใจนี่ตัวอะไรอ่ะ เหมือนเป็นวูดูเลยอ่ะที่พื้นอ่ะดูดิดูดิ
Voodoo Jester เหรอ
ที่มันที่มันตึงเราอ่ะเปิดอันติตึงเราอ่ะ
พี่หนูจะไป
เฮ้ยเปิด skill เฮ้ยเฮ้ยไฟฉายผมไฟฉายผมกระตุกไฟฉายผมกระตุก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กับกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
พี่ปีพี่ปีอยู่ข้างๆพี่ปีเลยเมื่อกี้อะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ปีหนูกับหนูว่าหนูกำลังจะตายว่ะ
ออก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 
ออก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 
ออกเลยออกเลยมันวิ่งไปตามประตูมันวิ่งออกไปประตู ผมดูอยู่
โหพี่ถ่ายติดหลายรูปเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยผมต้องตายอีกแล้วโหถามจริง
ก็บิงพี่พี่ว่ะสองบอกแล้วบิงอย่า
ผมล้อเลียนมันมากไปเหรอวะ
เพราะว่าใช่สองว่ามันคืออย่างนั้นว่าตอนพี่กับสองค่อยพูด
ดูดิดูรูปดิ
ปีกว่าคนแรก